สวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะช่วงนี้สำหรับสถานการณ์โควิดคะทางโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับปัญหาที่โรงเรียนตอนที่โรงเรียนตอนนี้นะคะก็มีการจัดการเรียนการสอนโดยการเรียนออนไลน์ค่ะ ปัญหาก็จะมีเหมือนนักเรียนเขาก็จะไม่ได้มีอุปกรณ์ที่พร้อมค่ะก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะเรียนได้ทันเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ มีใครอยากจะเสนอปัญหาของทางโรงเรียนตัวเองไหมคะ
ของโรงเรียนผมเป็นแบบ on hand นะครับเป็นการให้ใบงานเด็กไปทำ
ขอบคุณค่ะ อย่างนั้นนะคะวันนี้นะคะเราได้มีโอกาสนะคะเข้ามาอบรมกันเนาะในหัวข้อการจัดการเรียนการสอนนะคะให้ผู้เรียนเนี่ยมีสมาธิและมีความกระตือรือร้นในการเรียนนะคะตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วเนาะขอส่งต่อห้องนี้นะคะให้กับวิทยากรของเรานะคะครูวรัญญาคอนฟอร์ตค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะจากปัญหานะคะที่คุณครูได้สอนออนไลน์แล้วก็ on hand เนาะ เอาวันนี้นะคะ การอบรมหัวข้อวันนี้เนาะห้องเรียนกลับด้านนะคะ ด้วยวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์นะคะ ก็จะตอบโจทย์ให้กับคุณครูนะคะ ที่สอนทั้งออนไลน์และ on hand เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า การเรียนการสอนแบบห้องเรียนกลับด้านเนี่ยจะตอบโจทย์อย่างไรนะคะโอเคจุดประสงค์ในการอบรมวันนี้นะคะ ก็คือ ผู้เข้าอบรมเนี่ยจะสามารถที่จะนำความรู้เรื่องห้องเรียนกลับด้านไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วทำไมต้องเป็นห้องเรียนกลับด้านนะคะหนึ่งเลยก็คือคุณครูเนี่ยส่วนใหญ่ยังเน้นในการบรรยายในชั้นเรียนใช่ไหมคะแล้วก็กิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ก็จะไม่สอดคล้องกับลักษณะของผู้เรียนก็คือผู้เรียนบางคนมีความต้องการที่แตกต่างกันลักษณะการเรียนของผู้เรียนจะแตกต่างกันใช่ไหมคะแล้วก็จะไม่ส่งเสริมความคิดในระดับสูงนะคะ ก็คือขั้นวิเคราะห์ ขั้นสังเคราะห์แล้วก็ขั้นประเมินค่านะคะ ยังมีการขาดเทคโนโลยีนำมาใช้ในห้องเรียนนะคะ ก็ยังใช้ได้ไม่เหมาะ โดยที่ผู้เรียนเนี่ยเขาก็ยังต้องไปค้นหาความรู้นอกห้องเรียนอยู่นะคะ ทีนี้วันนี้เรามาดูว่าภาพรวมการแตกความแตกต่างนะคะ ของห้องเรียนปกติกับห้องเรียนกลับด้านแตกต่างกันอย่างไร ห้องเรียนปกติก็คืออย่างที่บอกค่ะคุณครูสอนในชั้นเรียนโดยปกติเลย เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะนำการบ้านไปทำที่บ้านนะคะ พอนักเรียนสงสัยเนี่ยนักเรียนก็จะไม่สามารถที่จะถามใครได้นะคะ ก็จะมีผู้ปกครองที่ถาม แต่ทีนี้ผู้ปกครองก็อาจจะมีความรู้ที่ไม่เพียงพอในการตอบคำถามผู้เรียน ก็คือจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเขาก็จะมีความแบบไม่อยากทำการบ้าน อาจจะกลายเป็นงานค้างหรือผู้เรียนไม่ชอบไม่อยากเรียนไม่อยากมาโรงเรียนเลยก็ได้นะคะ ทีนี้ อยากให้ผู้เข้าอบรมนะคะ ลองมาใช้ห้องเรียนกลับด้าน ใช้ยังไงห้องเรียนกลับด้านก็คือเราจะมีวิดีโอหรือมีสื่อเนี่ยให้นักเรียนไปดูที่บ้านก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาคุยกันในชั้นเรียน แล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปพร้อม ๆ กับนักเรียน นั่นหมายความว่าคุณครูจะเป็น ตัวช่วยในการที่ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดได้ดีแล้วนักเรียนเนี่ยก็จะมีความสุขนะคะในการเรียนของ Bloom Taxonomy นะคะในขั้นตอนการเรียนรู้เนี่ย ในห้องเรียนปกติเนี่ยคุณครูก็จะสอนนักเรียนใช่ไหมคะก็จะได้แค่ความรู้ขั้นพื้นฐานนักเรียนต้องไปหาความรู้ขั้นสูงเองแต่ว่าถ้าเป็นห้องเรียนกลับด้านเนี่ยนักเรียนจะ เรียนรู้ในขั้นพื้นฐานแล้วคุณครูจะเป็นส่วนช่วยในขั้นที่สูงขึ้น แล้วห้องเรียนกลับด้านเนี่ยคุณครูจะเอาไปใช้ยังไงมีทั้งหมด6ขั้นตอนนะคะขั้นที่1นะคะคุณครูออกแบบแผนการสอนนะคะของคุณครูกำหนดจุดประสงค์ต่างๆเลือกใช้แผนการเลือกใช้สื่อเลือกใช้กิจกรรมที่คุณครูสอนเด็กอย่างเช่นถ้าสอนป.1 ควรใช้สื่ออะไรสอนป.3 ป.4 ควรใช้สื่ออะไรหรือสอนมัธยมก็ควรใช้คือสื่อก็จะแตกต่างกันทีนี้คุณครูก็เตรียมวิดีโอค่ะเตรียมวิดีโอคุณครูอาจจะบันทึกด้วยตัวเองหรือจะนำสื่อไปใช้คุณครูก็ให้นักเรียนลองทำแบบทดสอบก่อนเรียนขั้นที่3คุณครูก็แชร์ก่อนเรียนเราก็จะบันทึกคะแนนก่อนเรียนไว้เนาะคุณครูก็แชร์วิดีโอให้นักเรียนไปเรียนค่ะส่งให้เราก็จะส่งให้ผู้เรียนค่ะอธิบายเนื้อหาวิดีโอนั้นนำมาพูดคุยกันในชั้นเรียนที่4เราก็แลกเปลี่ยนค่ะสนับสนุนว่าเราก็คุยกันแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างผู้เรียนว่าอ่ะที่หนูไปดูวิดีโอมาเนี่ย เราจะมาแลกเปลี่ยนกันยังไงความรู้หนูได้อะไรบ้างแล้วเราก็มีอาจจะมีคำถามในการแลกเปลี่ยนกันเนาะเนื้อหาในวิดีโอเป็นยังไงนักเรียนก็จะมีทักษะการคิดวิเคราะห์แล้วพอเราเอามาคุยแลกเปลี่ยนกันเนี่ยนักเรียนก็จะมีทักษะในการสื่อสารนะคะเสร็จแล้วขั้นยากค่ะ เราก็จะมีการแบ่งกลุ่มผู้เรียนเนาะเพื่อให้ได้ผลสัมฤทธิ์ที่เราวางแผนไว้คุณครูก็แบ่งกลุ่มผู้เรียนให้ทำงานการตามหัวข้อที่คุณครูมอบหมายนะคะหรือคุณครูอาจจะเลือกหัวข้อในการทำงานเพื่อให้เกิดทักษะการคิดการสร้างสรรค์แล้วก็การทำงานร่วมกันได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็รวมกลุ่มกันอีกครั้งค่ะเพื่อนำเสนองานเปิดเวทีให้นักเรียนเนี่ยได้มีการแสดงความคิดเห็นการซักถามนักเรียนก็ในขั้นนี้นักเรียนก็จะมีความกล้าแสดงออกในการนำเสนอหน้าห้องนะคะแล้วเราก็ลองให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนคะแนนความก้าวหน้าเป็นอย่างไรคุณครูก็บันทึกได้เลยถ้านักเรียนผ่านเกณฑ์เราก็สรุปผลได้เลยค่ะแต่ถ้านักเรียนไม่ผ่านเกณฑ์เราก็เรียนซ้ำวนลูปนะคะอ่ะ ไปต่อค่ะแล้วสื่ออะไรล่ะที่จะเอานำมาใช้นะคะสื่อก็จะมีหลากหลายค่ะเช่น YouTube ค่ะ ELIT นะคะ Edpuzzle นะคะแล้วก็ Google Classroom นะคะโอเค อ่ะทีนี้วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาแนะนำ edpuzzle เพื่อมาใช้ในห้องเรียนกลับด้านก็คือในด้านสื่อที่คุณครูจะเตรียมวิดีโอให้เด็กดูใช่ไหมคะ ทำไมต้องใช้เพราะว่าหนึ่งค่ะ edpuzzle เนี่ยจะช่วยให้เราสร้างคำถามได้นะคะสร้างคำถามแล้วนักเรียนเนี่ยก็จะดูวิดีโอแล้วก็ตอบคำถามได้ดังนั้นการเรียนแบบนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะนักเรียนเนี่ยก็จะจดจำเนื้อหาได้หรือประเด็นสำคัญของบทเรียนได้ซึ่งครูผู้สอนเนี่ยสามารถออกแบบสร้างเนื้อหาด้วยตัวเองแทรกคำถามได้ด้วยตนเองเลยคำถามคือแล้วคุณครูจะใช้สื่อที่ไหนคะใช้สื่อได้ที่ YouTube ก็ได้ค่ะหรือคุณครูสร้างสื่อได้เองเลยก็ได้นะคะ ซึ่งครูผู้สอนนะคะสามารถดูพัฒนาการของผู้เรียนว่าผู้เรียนเนี่ยดูวิดีโอมากน้อยเพียงใดคะแนนเป็นอย่างไรประเมินความก้าวหน้าของนักเรียนได้เป็นรายบุคคลเลยนะคะและประโยชน์ของ edpuzzle เนี่ยจะช่วยครูอย่างไรนะคะก็คือเสริมสร้างความรับผิดชอบให้กับผู้เรียนค่ะดึงดูดความสนใจก็คือสร้างความกระตือรือร้นได้เลยประหยัดเวลาในการที่เราจะต้องมาสอนในชั้นเรียนตอนนี้นะคะให้คุณครูเข้า Google นะคะแล้วพิมพ์ edpuzzle ได้เลยนะคะ โอเคเนาะ ถ้าคุณครูเข้าไปนะคะคุณครูจะเจอหน้าตาแบบนี้ ผู้เข้าอบรมเห็นใช่ไหมคะ จะมี login แล้วก็ sign up นะคะ วันนี้จะเริ่มใหม่ให้กับ ผู้อบรมเลยนะคะเดี๋ยวเราจะลองสมัครเลยนะคะให้กดที่ I am a teacher นะคะเราเป็นครูเนาะแล้วก็เลือกเลยนะคะว่าเราจะใช้ Google หรือ Microsoft หรือเราจะเลือกเป็นของ edpuzzle นะคะจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะหน้าตาแบบนี้จะมีอะไรบ้างนะคะก็จะมี My Content นะคะก็คือสื่อของฉันมีสื่ออะไรบ้างอันนี้นะคะดิฉันได้เลือกสื่อแล้วเนาะ My School โรงเรียนของฉันกดบวกนะคะเราสามารถมี2แบบนะคะแล้วแต่แบบที่1ก็คือเราจะสร้างห้องเรียนเดี๋ยวสร้างไปพร้อมๆกันนะคะก็เขียนชื่อห้องเรียนเช่น คณิตศาสตร์นะคะคณิตป.1 อย่างนี้นะคะแล้วเราก็ตั้งชื่อไปนักเรียนอยู่เกรดอะไรเกรด1เกรด2นะคะวิชาที่เราสอนมีวิชาอะไรบ้างเลือกได้เลยนะคะและเราก็สร้างห้อง นะคะหรือถ้าคุณครูมี Google Classroom อยู่แล้วกดเข้าไปที่ Google Classroom แล้วลิงก์มาได้เลยนะคะลิงก์ Google Classroom มาแล้วนะคะก็จะมีการมีหน้าอะไรบ้างมีหน้า assign งานหน้า นักเรียนนะคะก็จะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบบันทึกของผู้เรียนว่าผู้เรียนเนี่ย เรียนแล้วก็ดูได้เลยว่าผู้เรียนคนคนนี้สามารถดูวิดีโอกี่นาทีดูไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ตอบคำถามถูกต้องหรือไม่จะมาขึ้นที่หน้านี้นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะสอนผู้เข้าอบรมนะคะ อันนี้ดิฉันสร้างห้องไว้ให้แล้วนะคะผู้เข้าอบรมสามารถเข้ามาในห้องนี้ได้เลยนะคะ วิธีถ้าสมมติว่าเราสร้างห้องแล้วเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนักเรียนใช่ไหมคะเราก็ไปกดเชิญนักเรียนค่ะแล้วเราก็ให้รหัสนี้ไปค่ะผู้เข้าอบรมลองเข้ามาเล่นในรหัสเดียวกันได้เลยนะคะมาแล้วนะคะ1คนนะคะนักเรียน1คนมาแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูต่อว่าจะทำอย่างไรต่อนะคะเราก็มาเลือกสื่อเราเนี่ยเราเลือกได้หลากหลายเลยนะคะนี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็น YouTube นะคะสมมุติดิฉันเลือกเป็นคณิตศาสตร์นะคะ เป็นคณิตศาสตร์เสร็จแล้วคลิปวิดีโอเราเลือกได้หลากหลายเลยค่ะคุณครูจะเลือกคลิปไหนก็ได้นะคะ สมมุติดิฉันสนใจในคลิปนี้นะคะ เราก็กดนะคะ เราก็เลือกคลิปแล้วใช่ไหมคะ เราก็กดแก้ไขค่ะ กดแก้ไขนะคะ ผู้เข้าอบรมเนี่ยสามารถที่จะตัดต่อคลิปได้นะคะ และแต่ว่าถ้าผู้เข้าอบรมเนี่ยเลือกคลิปจาก YouTube นะคะ ไม่สามารถแทรกเสียงได้นะคะ แต่ว่าถ้าผู้เข้าอบรมใช้คลิปวิดีโอตัวเองสามารถแทรกเสียงลงเข้าไปในวิดีโอได้นะคะ คำถามจะมี 3 ประเภทค่ะ ก็เป็น multiple choice แล้วก็จะมีคำถามปลายเปิดนะคะ และสุดท้ายก็คือเป็นโน้ตนะคะ เป็นบันทึกอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะวันนี้เราจะมาลองคำถามปลายเปิดเนาะ เราก็กดค่ะ กดดูคลิปวิดีโอครูก็กดดูก่อน
สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กัน
อ่ะสมมุติเราจะถามเด็กว่า ยีราฟทั้งหมด กี่ตัว เราก็พิมพ์ไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เปิดรับความคิดเห็นนะคะ save เสร็จแล้วในช่วงนี้มันก็จะขึ้นเลยค่ะ ถ้านักเรียนดูไปปุ๊บ ก็จะขึ้นวิดีโอจะหยุดแล้วก็ให้นักเรียนตอบคำถาม นักเรียนถึงจะดูตอนถัดไปได้นะคะ อาจจะยกตัวอย่างให้ดูแค่1คำถามได้เลยนะคะ ถ้าคุณครูอยากถามคำถามต่อกด continue แล้วก็ถามได้เลย
6 7
เสร็จแล้วถ้าสมมติว่าคุณครูพอใจแล้วว่าคำถามเนี่ยเพียงพอละเราก็กด finish นะคะ เสร็จสิ้น แล้วเรานะคะจะทำยังไงต่อเราก็ assign งานนะคะ assign ทีนี้ตรงนี้ค่ะ ตรงปุ่มตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถข้ามคลิปวิดีโอได้ไหมก็คือ skipping นะคะ ก็คือข้ามจะให้ข้ามหรือจะไม่ให้ข้าม ก็แล้วแต่เรานะคะ ว่าเราจะกดอย่างไร และเราก็เลือกนะคะ ว่าเราจะส่งไปที่ไหนวันนี้จะส่งไปที่ห้องอบรมนะคะเรา assign ไปเลยค่ะ เสร็จแล้ว assign ไปแล้วนี่ มันจะขึ้นเลยค่ะว่าตอนนี้มีนักเรียนอยู่2คนใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยขึ้นสีแดงคือแสดงว่านักเรียนยังไม่ได้ดูนะคะเราก็จะมีการคะแนนการตอบคำถามว่านักเรียนเนี่ยตอบคำถามเป็นเช่นไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้แล้วเราจะไปแนะนำผู้เรียนยังไงนะคะ เราก็แนะนำผู้เรียน edpuzzle นะคะ ให้ใช้โหมดผู้เรียนหรือถ้าสมมุติว่าคุณครูมี Google Classroom อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องแนะนำ edpuzzle ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราส่งลิงก์เข้าไปใน Google Classroom แล้วเด็กก็กดและเด็กก็ดูวิดีโอได้เลยนะคะ โอเค ผู้เข้าอบรมมี คำถามอะไรไหมคะ
ขออนุญาตถามค่ะ
ค่ะ
ค่ะอยากจะถามว่าไอตัวห้องเรียนกลับด้านเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการสอนออนไลน์ได้ยังไงบ้างอะคะ
โอเคค่ะ ห้องเรียนกลับด้านนำไปใช้สอนออนไลน์ได้ยังไงใช่ไหมคะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยเรา ทำการเรียนการสอนออนไลน์ใช่ไหมคะ ถ้าดูจากวิธีระบบนี้ค่ะ ก็คือในช่วงที่แชร์วิดีโอใช่ไหมคะ ถ้าเราก็นำวิดีโอค่ะ ให้นักเรียนดูใน อาจจะส่งไปในไลน์กลุ่มหรือ Facebook กลุ่มนะคะให้นักเรียนได้ดูวิดีโอก่อนนะคะเสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะทำการเรียนการสอนถ้าเป็นคุณครูที่สอนแบบออนไลน์ก็อาจจะใช้โปรแกรม Zoom หรือโปรแกรมต่างๆนะคะเราก็มาคุยกันค่ะในขั้นที่4นะคะก็คือขั้นแลกเปลี่ยนเนี่ยเราก็มาคุยกันว่าโอเคนักเรียนดูสื่อแล้วเป็นยังไงบ้างอันนี้นะคะก็ยังเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์และการสื่อสารอยู่ดีแต่ทีนี้ถ้าในกรณีของคุณครูที่เป็น on hand ก็จะไม่ได้สอนนักเรียนใช่ไหมคะก็อาจจะเป็นช่วงที่รับเอกสาร on hand อาจจะมาแลกเปลี่ยนความรู้ใน เวลามาโรงเรียนก็ได้นะคะแลกเปลี่ยนกันเนาะก็คือคุณครูอาจจะส่งแชร์วิดีโอให้นักเรียนนะคะแชร์ก่อนแล้วก็วันที่นักเรียนมารับเอกสารเนี่ยเรามาแลกเปลี่ยนมาคุยกันว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้ในคลิปวิดีโอมากน้อยเพียงไรนะคะโอเคเนาะคำถามถัดไปไหมคะ
ตัวคำถามของ edpuzzle สามารถสร้างเป็นแบบไหนได้บ้างครับ
ตัวคำถามนะคะสร้างได้3แบบนะคะคำถามก็จะมีเป็น choice ก็ได้นะคะคุณครูถามเป็นนักเรียนเป็น choice ก็ได้นักเรียนจะได้เลือกตอบเนาะหรือให้นักเรียนพิมพ์ถามคุณครูตั้งคำถามแล้วนักเรียนก็ตอบหรือคุณครูอาจจะทิ้งโน้ตไว้ให้นักเรียนว่านักเรียนคะช่วงนี้อธิบายโน้ตก็คือการอธิบายเผื่อนักเรียนไม่เข้าใจเนาะสรุปนะคะในห้องเรียนกลับด้านเนาะว่าคุณครูจะนำไปใช้ยังไงใช่ไหมคะเพื่อตอบโจทย์จุดประสงค์ในการอบรมวันนี้นะคะก็คือห้องเรียนกลับด้านหลักๆคือคุณครูวันนี้เนี่ยนะคะดิฉันได้สอนการใช้ edpuzzle ไปแล้วดังนั้นคุณครูตอนนี้คุณครูมีสื่ออยู่ในมือและมีสื่อที่จะนำไปใช้กับเด็กแล้วใช่ไหมคะมีไอเดียในการสร้างสื่อและ เสร็จแล้วคุณครูก็นำขั้นตอนวิธีระบบที่ดิฉันอธิบายไปเนาะไปประยุกต์ใช้นะคะดังนั้นแน่นอนว่าวันนี้คุณครูได้นำความรู้เรื่องห้องเรียนกลับด้านไปใช้กับผู้เรียนได้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับการอบรมวันนี้นะคะในหัวข้อห้องเรียนกลับด้าน โดยใช้สื่อแบบมีปฏิสัมพันธ์นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้ถ้าผู้เข้าอบรมไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวทาง วิทยากรนะคะจะส่งแบบประเมินความพึงพอใจในการอบรมครั้งนี้นะคะส่งเข้าไปในทางช่องแชทขอความร่วมมือผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะช่วยกันรบกวนประเมินความพึงพอใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะคะ วิทยากรของเราในวันนี้มากนะคะครูวรัญญาคอนฟอร์ตนะคะหวังว่าความรู้นะคะที่เราได้รับในวันนี้นะคะ จะช่วยให้การจัดการเรียนการสอนของคุณครูทุกท่านที่เข้าอบรมในวันนี้เนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณครูทุกท่านที่เข้าอบรมมากค่ะ สวัสดีค่ะ